แจ้งให้ญาติพี่น้องทุก คนเนาะ ชาวบ้านธาตุเฮาแม่นว่าลงไปเต้าไปโฮมอยู่จุดนั้นเนาะเอาเป็นฉันกะหังหากะเกียมเนาะในนี้ต่อไปแล้วก็พากันลงเกมอยู่พุ่นเลยเด้อ
สบายดีทุกๆคนสบายดีเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโนดพาเลาะเด้อทุกคน อ่ามื้อนี้เฮามาที่บ้านท่านางลาวทุกคน เพื่อจะมาร่วมร่วมงานบุญออกใหม่สามค่ำทางบ้านเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นแบบพิเศษแน่เพราะว่า ทางบ้านเพิ่นได้ค้นพบอ่า เสาบูฮานทุกคนแต่สมัย ตะกี้เพิ่นเนาะเพิ่นค้นพบในวันที่สิบแปด เดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสามทุกคนเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เอาขึ้นทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจะเอาขึ้นเด้อทุกคนเนาะเป็นอ่าเสาสมัยโบราณแต่เพิ่นบ่ฮู้ว่า เป็นเสาหยังเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันโอเคเนาะเดี๋ยวลงไปเบิ่งเลยทุกคน โอ้เสานี่แม่นยาวประมาณ หกเมตรสามสิบเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้เพิ่นว่า
แม่นเนาะ
อืม
อันนี้
เออ ด้วยยาวยาวประมาณเท่าไหร่นี่
ยาวหกเมตร
ยาวหกเมตรเนาะ
หกเมตรสามสิบ
หกเมตรสามสิบ
ลงหอบอันนี้เท่าไหร่ แปด
เออ
แปดสิบ แปดสิบจุดเจ็ดนี่แหละ
แต่แต่ว่าเรายังบ่ฮู้ว่าเป็นเสาหยังบ่นี่
บ่ฮู้ว่าเป็นเสาหยัง
อืม
แต่ตัวนี้แหละเขาตัดออกตัวนี้แต่ก่อนเขาซิวซิวแบบตัวนี้แหละ
เออ
เขาตัดตัวนี้ เขาบ่ฮู้ว่า
ใช่ไหมเขาตัดชี
เขาบ่ฮู้เขา
อืม
เขาบ่ฮู้เขาตัด
คิดว่าไม่ดูแล้วก็ตัด
เออ
ไม้ประเภทไม้กระเจหัว
เออประเภทไม้กระแตเขา
แม่น
มันได้ข้าวอีกตัวนี้ กลบชนี้นี่กลบชนี้
อันนี้ต้องแม่นไม้ฮ้อยหรือว่าไม้คือ
กลบชนี้เออ ไม้แบบไม้หมอนหลุมมันเนี่ย
ประเภทเสาแล้วยันมีแม่นตึก
มันกลบกลบมานี่แหละ
อืม
เสื้อคางเสื้อนั้นอันนี้คางนี่ผู้เดียวด้วยนี่มัน
ยันเป็นค้างมันบ่
เออมันรีบมาเลยนะนี่
ยันเป็นขาง
เออเป็นค้างเนาะ
ยันเป็นขางหรือว่าคือซั่นกะ
รีบกับอันนี้อ่ะ
ยันบ่แม่นเสาเนาะ
ยันบ่แม่นเสา
อืมเป็นค้างทางข้างเนาะเขาซุบเขานี่เนาะ
เออ
เพราะว่ามันมีมีมีหอยตัวนี้เนาะ นี่
เป็นขางเลยเนาะ ข้าจะมุ่งไปชี้สองบ่อนสามบ่อน
ทางนั้นก็บ้าไอ้เนาะ
บ้าไอ้
เป็นแงนเอ๊ะทางนี้เนาะ
เป็นแงนแบบลักษณะมันกลบเฮานั่นนี่เลย ถ้าพ้นแล้วโหเถอะมันกุยเลยกุยคนเบิ่ง
หรือว่ามันเป็นไม่แม่นขางกะ
ว่ากุยคนเบิ่งผัด ขางอยู่ทหารเขามุ่งไปเแล้วเลยเห็นโจมมันนะ <laughs> เนาะแซว งงอยู่เลยนั่นก็ได้
บ่บ่เขาอ่านว่าต้องแม่นต้องมีแม่นโขเพราะว่าตัวนั้นมันเป็นกู้ชุด
เออมีแม่นเนาะเสาโข
สมมุติว่าเขาซื้อไปซิโยก็มันมันวิทย์เลยเด้
พวกเห็นเคหะเจ้าหน้าที่เขาอ่าน
เขาอ่านเนาะคนคนยุ่ง
ระดับสร้างเฮือนทำเฮาธรรมดา
โอ้ยสีมือเฮามันมีมีเข้มข้นสำเขา
ยึดที่เฮาแล้วแบบว่ามันเสาค่อยสองแล้วเสาหกกองอ่ะ เฮาเดียวอยู่ สังเกต
คันตัวนี้มีได้อันนี้ก็อ่านว่าเสาได้
เออเนาะทุกคนเนาะ จังน้อยเพิ่นสิเฮ็ดวิธีอัญเชิญขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะ คือเสานี่แต่ว่าในบ้านเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ดอกว่าเออจะเป็น ขางเสาบ่หรือว่าจะเป็นเสากันแน่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้องามยามดีคือว่า ออกไม้สำคัญเพิ่นก็เลยว่าจะ อัญเชิญเสานี้ไปไว้อยู่วัดเด้อทุกคนเนาะถ้าว่าไผมาอะไรอยากไปบูชาเพิ่นมันยัง หลักสักการะบูชาเพิ่นก็คือไปวัดเนาะวัดพระธาตุนางลาวพุ่นแหละทุกคนเนาะเพิ่นสิเอาไปพุ่นทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีเนาะอัญเชิญ อ่า เสาต้นนี้ขึ้นไปเด้อทุกคน
ตัวนี้นี่ สมมุติซอดไปนี้นี่เนาะ เฮ็ดใบพัดตัวนี้ก็ซอดก็คืออยู่ใบพัดตัวนั้นพยายามมันเอาหมด
ไม้ไรมันมีแม้เท่าไม้ลำ
นี่ตัวนี้นะปิ้นบ่เนี่ย
เอาตัดตัวตัวนี้มีปิ้น
สะอยู่ทางเลยสะ
คงไม้พนอนมันมีสอง
สะอยู่ทางเลย
บ่ในบ้านแซว เป็นไปได้บ่ว่าอันนี้เป็นคกเป็นอันนั้นคกมอง
แต่ว่า
ไม้พนอนบ่แม่นดอกเออไม้พนอน
อันคกมองอันนี้เป็นซากอันแบบ
มีมีแม่นซาก
บ่แม่นบ่อันนี้เขาสันนิษฐานไปแบบต่างๆนานาเพราะว่า
สันนิษฐานเพิ่นเพิ่นว่าว่า เพิ่นจะเป็นเป็นโคกน้ำนะ
เออเป็นโคกน้ำตัวนี้รักนี่แล้วมัน
ใบพัดเออ เออวางหันเนาะเพราะว่ายุกยุกวางหันเอา เอาน้ำต่ำโคกมอง
ตัวนั้นเขาหันเด้เพราะมันแน่นนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นไปได้
ตัว
ไม้นี่นะปิ้นบ่ไม้นี่นะ
มีปิ้นได้ไหมนี่ได้
จะอัญเชิญเสาเนาะขึ้นไปอยู่วัดข้างพระธาตุนางลาวเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อทุกคน
ก็ได้ได้แม่อยู่นั่นนะโหนะน้ำนี่ได้ขึ้นไปบกบกพุ่นได้ก่อน หลายปีแล้วเขาผู้ชมบูชาผู้วันจินวันพรได้ เชิญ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 
เอาเชิญพ้นแล้ว
ว่าไปแล้ว
เลิกกระโซ่ขึ้นก้อนนี้ครับมันทอดขึ้นก้อน โอ้บ่ตั้งแล้ว
เอาส่งส่งขึ้นก่อน
เบาแล้วตอนนี้
เอาลงเบา วิทย์ไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอาเฮ็ดนั่นเลยนี่
เอาแล้วไม่เฮ็ดต้องไหม
เอาแต่พี่เข้าเหรอ
หาไปเลย
เอาไปเลย
อ๋อ
โอ้ยมันหักมันหักเลยพอได้พอได้มันหักนะ หามาแล้ว
อืม
พอได้ต้องเลยเหรอ โอ้ยไปไม่ไปไหว
คนสองคน ผู้แมนก็ได้เห็นไหมตามไป เออ เอาตันลงเออเกณฑ์เอาเกณฑ์เอาเอาเท่าหกคน แล้วแล้วครับหกคนเจ็ดคน เออเอาทุกคน เอาไล่เอารถสมบัตินี่เด้อเด้อ ตาเล่นี่ตากองนี่ตาดาวนี่ ที่สวรรค์นี่ เออสมบัติ ผู้ใหญ่ๆจง
ไปไกลไม่ได้
ไปไปเอาทุกคน
เอาลายเลยนะ
ได้นะ
มันลายเลยตีอ้อน้อย
เท่าถือก็ได้เสีย ไปลักได้เออไปลัก
ตอนนี้เพิ่นยังตอนนี้เพิ่นยังตกลงกันอยู่เนาะทุกคนว่าว่าทวิตว่าเพิ่นว่าสิหามไปทุกคน แต่ว่า ระยะทางนี่แต่แต่วาง เห็นเสานี่หาวัดนี่ประมาณหลักหนึ่งได้ทุกคนเลยบ่ได้ง่ายเนาะเพิ่นสิฮอดเนาะ ก็เลยคิดว่าอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวจริงว่าเพิ่นสิเฮ็ดอะไรทุกคนเนาะเพิ่นสิหามไปบ่หรือว่าจะจะเอาขึ้นรถทุกคนเลย คันแม่นสิหามไปนี่โอ้ว่าอยากหนักอยู่เด้ <laughs> ส่วนสิฮอดวัดเนาะ ระยะทางแต่ แต่วังอันนาแต่วังเสาหาวัดเกือบกิโลหนึงแล้ว
ไปชื่อนี่ชื่อ
หลัดไปเนาะ <laughs> หมุนไป
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นี้หามอู้หามไม่ได้
ตอนนี้เพิ่นสิหามขึ้นรถแล้วก็เนาะทุกคนเนาะหามขึ้นรถแล้วแหละเวลาไปฮอดใกล้ๆวัดแล้วเพิ่นจึง จึงจะ ย่อเข้าไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าระยะทางนี่ไกลเลยไกลเนาะ เป็นกิโลหนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งกิโลเมตรพุ่นแหละทุกคนเนาะสัวสิฮอดวัดหั้นนะ เดี๋ยวตอนนี้เอาขึ้นรถก่อนทุกคนเอารถเอาขึ้นรถแล้วแหละไปฮอดใกล้ๆวัดพระธาตุนางลาวแหละเพิ่นสิหามเข้าไป เอาเนาะจังเนาะเพราะว่าตอนนี้มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะทุกคนถ้าว่าเฮาสิย่อย่อไปแต่จุดนี้ก็คือสิบ่ไหวเนาะ ป้าทุกคนเนาะ ชาวบ้านเพิ่นร่วมจิตร่วมใจเนาะเฮ็ดบุญมื้อนี้
มามามา มามาแห่เสาบูฮานมามา
<laughs> มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีได้อทุกคนเลย ทางแห่เสาบูฮานแล้วก็ออกไม้ซ้ำค่ำนี่เนาะ อ่ะเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ชุมเฮากำลัง พากันย่างไปวัดทุกคน คือจะเอาเสานี่แหละเนาะเสาบูฮานแต่ยุคสมัยก่อนแหละ เพิ่นจะเอาไปไว้อยู่วัดพระธาตุนางลาวเนาะ ถ้าว่าไผมาก็อย่าลืมเนาะ มาสักการะบูชาเพิ่นได้อยู่ที่วัดพระธาตุนางลาวเด้อทุกๆคนเนาะ <laughs>
มาบุญไข่ไข่ตูเรากับมาแว่เลยก็ได้
แม่นเนาะ มื้อนี้ก็
ขาดนางลาว
มื้อออกใหม่ซ้ำค่ำแล้วก็
จบกระทิงโอ้ยก
ไขประตูเล่าอีกเนาะทุกคน <laughs> เราก็ได้มีโอกาสที่ได้มาโอ้เบิ่งประเพณีกันอันเก่าแก่เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นเนาะยังมีบ่หลายบ้านในที่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดแบบนี้อะนะทุกคนเนาะที่ว่าเฮ็ดพากันแห่ออกใหม่ซ้ำค่ำเนาะบางบ้านเพิ่นก็เซาแล้ว แต่ว่า อ่าแต่ว่าทางพระธาตุนางลาวเพิ่นนี่เนาะบ้านพระธาตุนางลาวเพิ่นยังสืบต่อประเพณีอันเก่าคือเก่าเด้อทุกคนเด้อเนาะ หนึ่งปีจะมีเทื่อหนึ่ง ถ้าว่าไผมาบ่ทันปีนี้กับปีหน้าก็มาร่วมงานนำเพิ่นได้เด้อทุกๆคนออกใหม่สามค่ำเนาะทุกๆปีเลย บรรยากาศแบบนี้นี่บ่ฮู้เลยว่าสิหาได้อยู่ไสเนาะทุกคนเนาะ แต่บรรยากาศแบบนี้นี่แม่นจะมีอยู่ที่บ้านพระธาตุนางลาวเด้อ อ้าวทุกคนเลยเนาะตอนนี้เฮากลับมาฮอดพระธาตุนางลาวแล้วทุกๆคนเลยเนาะระยะทางที่มานี่แต่บ้านธาตุนางลาวหาพระธาตุนางลาวนี่ก็จะประมาณหนึ่งกิโลเมตรเด้อทุกๆคนเนาะทำอิฐเพิ่นคิดว่าจะพากัน ย่อเอาเนาะเสาบูฮานน่ะแต่ว่า เบิ่งความจริงแล้วย่านเพิ่นบ่ไหวทุกคนก็เลยว่าพากันใส่รถฮุนไดเนาะ ใส่รถแก่มาซะทุกคนเลยเนาะเพราะว่า ถ้าว่าย่อมานี่ย่านผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่ไหวทุกคนเนาะ หลังจากที่ว่าเพิ่นเอาขึ้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นก็จะพากันแห่ พิธีออกไม้สามคำต่อทุกคน การแห่นี่แม่นเพิ่นจะแห่เอาโชคเอาลาภเนาะ ไปแต่ละละแต่ละหลังคาเรือนทุกคน อ่าเนาะ ว่า เป็นปีทำอิฐเนาะที่เฮามาทุกคนเลยมีโอกาสดีๆที่ได้มาร่วมบุญเฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะ เนาะก่อนที่เพิ่นจะเอาเสาบูฮานนี่ขึ้นไว้อยู่ศาลาวัดนี่ เพิ่นต้องแห่อ้อมก่อนนะลูกเนาะ เพิ่นต้องแห่อ้อมพระธาตุนางลาวก่อนประมาณสามรอบทุกคน เนาะ เพิ่นแห่อ้อมพระธาตุนางลาวแล้วประมาณสามรอบแล้วเพิ่นจึงจะเอาอันเสาบูฮานดังกล่าวนี่เนาะ ขึ้นไว้อยู่ที่ศาลาวัดเด้อทุกๆคนเนาะ เพิ่นจะเอาไว้ใส่พ่อบ้าน เอาเข้าไปในบ่
วันนี้สิ้นสุด
โอ้ด้วย แต่เวลาอันเพิ่นเอาอันเสาบูฮานมาแล้วเพิ่นจะเอาไว้ใส่
เอาไว้อยู่จุดนี้
โอ้เพิ่นจะเอาไว้ข้างพระธาตุนางลาวเลยเนาะทุกคนเนาะเมื่อก่อนเฮาคิดว่าเพิ่นจะเอาขึ้นศาลาวัดเนาะเพิ่นบ่ได้ขึ้นเนาะ
ไว้จุดนี้ก่อนเพราะว่า จะมีคนมากราบมาไหว้หรือว่ามา
เออ
ใจมาเบิ่งมาต่างๆให้เบิ่งจุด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 นี้ก่อน
จุดนี้เลยเนาะ
จุดชั่วคราว
เออ
แต่มีท่านแม้นแบบถาวรอยู่นี่เอาเมียนแบบชั่วคราวสิก่อน
เออ เนาะ แม่นเนาะทุกคนเนาะ อ่ะทุกคนเนาะเพิ่นกำลังเนาะตอนนี้ เพิ่นกำลังจะเอาเสาขึ้นมาไว้อยู่นี่ถาไม้ทางทางพ่อบ้านเพิ่นเนาะ เพราะว่าถ้าว่าไผมาก็มาสักการะบูชาอยู่นี่เลยทุกคนเนาะใกล้ๆอยู่นี่แหละเนาะ เอาไว้อยู่นี่ก่อนแล้วเพิ่นยังสิจัดไว้วังใหม่อีกทุกคนเลย โอ้ แต่ถ้าบินเขาคิดว่าเพิ่นจะเอาไว้อยู่ที่ศาลาวัดเนาะแต่แท้แหละบ่แม่นเนาะเพิ่นจะมาไว้ข้างๆกับอยู่พระธาตุนางลาวนี่แหละทุกคนเนาะ เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะบูชาเพิ่น เนาะอยู่ที่นี่เด้อทุกๆคนเลยเนาะ
ดีเลย
<laughs>
เอาเอาให้เวลาป้อนบาตร ให้เวลามาป้อนบาตร ให้โอกาสมาป้อนบาตร เอาโอกาสนี้เนาะ เอามาเอาเรื่องบาทเนาะป้อนเออมาป้อนบาตรเลยและถวายน้ำบาทเดียว
ป้อนบาทป้อนบาท